สวัสดีจ้า วิถีกะเทยแก่ Beauty จ้า อ่ะ วันนี้เปลี่ยนโหมดนิดนึงนะคะ มาอยู่ในโซนของอ่าสกินแคร์บ้างนะคะ อ่ะ วันนี้จะขอแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ของ ด็อกเตอร์ Dennis Gross นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเราถือว่ามันเป็นเหมือนเวชสำอางเลยนะนะคะ ค่อนข้างแบบ สำหรับเราเราเราชอบนะ เราถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะคะ ในการบำรุงผิว นะคะ จากอเมริกานะคะอ่ะ มา ไปดูตัวใหม่กันดีกว่าค่ะ ตัวใหม่ของเขานะคะก็คือ ด็อกเตอร์ Dennis Gross Vitamin C Lactic นะคะ ก็คือบอกชื่อมันบอกอยู่แล้วนะคะ เป็นวิตามินซีผสมกรดแลคติก นะคะ แน่นอนวิตามินซีก็ต้องช่วยเรื่องกระจ่างใสนะคะ อ่า C Clear ก็คือทำให้ผิวมัน มันดูกระจ่างใสนะคะ บวกกับกรดแลคติกเข้าไปนะคะ ก็เพิ่มเพิ่มความชุ่มชื้นให้ด้วย นะคะ อ่ะเรามาเริ่มจากตัวแรกก่อนนะคะ เป็นเซรั่มนะคะ อ่ะมันจะเขียนเลยว่า firm and bright อย่างนี้นะคะ นี่ firm and bright นะคะ ก็แน่นอนช่วยทั้งเรื่องกระชับด้วย แล้วก็ brightening ด้วยนะคะ ที่สำคัญมันมีวิตามินซีถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณพระ นะคะ ก็ใช้เพียงครั้งเดียวในหนึ่งวันนะคะ คือถ้าให้เอ็นแนะนำเอ็นแนะนำให้เป็นกลางคืน เพราะกลางคืนมันเป็นช่วงฟื้นฟูผิวเนาะ นะคะ ก็ใช้ประมาณ สี่ถึงหก หยด นะคะ แต่นี้ พอดีจะต้องถ่ายคลิปก็เลยถอดให้ถ่ายกลางวันนะคะ คือเขาไม่ได้ระบุเวลานะว่าให้ใช้ตอนไหนจะคือจะใช้ตอนไหนก็ได้นะคะ แต่ ใช้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อวัน นะคะ แต่เอ็นแนะนำว่าถ้าเป็นกลางคืนมันก็จะ เหมาะกว่านะคะ แน่นอนมันไม่ทดลองกับสัตว์แล้วก็เป็นวีแกน นะคะ ดีเลยแหละนะคะ อ่ะตัวต่อมานะคะก็คือ วิตามินซีแลคติกนะคะ Oil Free Radiance Moisturizer นะคะ ช่วย อันนี้ใช้ สองปั๊มใช้สองครั้งต่อวันนะคะ แล้วก็กดประมาณสองปั๊ม เนื้อของเซรั่มเขาอะจะมีความแบบ หนืดหนืดนิดหน่อยใช่ไหม อันนี้มันจะเป็นมอยเจอไรเซอร์แล้วเนื้อเบามากดูดิ เหมือนน้ำเลย เนี่ย มันเบาเลยแหละ ดีมาก เบาแล้วก็ซึมลงไปเลย เลิศนะคะ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ ของ ด็อกเตอร์ Dennis Gross นะคะ เป็นวิตามินซีแลคติก Dewy Deep Cream นะคะ เมื่อกี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหม ดูเหมือน เป็นน้ำๆหน่อยนะคะ เป็นเนื้อโลชั่นอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้มาเป็นเนื้อครีมอย่างนี้เลยนะ ดู อืม อืม นะคะ มาเป็นเนื้อครีมอย่างนี้เลย แต่ถึงแม้มันจะบอกว่าเป็น Dewy Deep Cream ยังไง ดูนะ ลงกับผิวแล้วเท่าเดิม ก็คือมันไม่ได้ดูหนักอะนะคะ เบาอยู่ เกิดอะไรกับวิดีโอฉันเมื่อกี้ <laughs> นะคะ ก็ เอ๊ะ เนื้อแบบนี้ <coughs> อ่า มันดูหนักกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้หนักแบบถึงขั้นแบบเป็นครีมหนักเลยไม่นะเนี่ย ดูดิ เอาลงไปแล้วก็ลงผิวเหมือนกันเนี่ยซึมเข้าผิวได้เหมือนกันนะจ๊ะ และถึงแม้มันจะดูเป็น เป็นดีฟครีม เป็นเนื้อครีมหนักๆนะคะ แต่ก็ใช้วันละสองครั้งเหมือนกัน นะจ๊ะ ลงได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะจ๊ะ อืม อืม ที่เหลือจะลงคออะไรก็ตามสะดวกเลย นะคะ นอกจากนี้ อ่า ในส่วนของเขาก็ยังมี อ่า มาสด้วยนะคะ ในส่วนของวิตามินซีแลคติกนะคะ อ่ะ บอกเลยว่าอันนี้นะคะ มันช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ อ่า ที่เกิดจาก อ่า แสงแดดเนาะนะคะ เกิดแบบแห้งเสียอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเห็นผลภายใน สี่ สัปดาห์นะจ๊ะ เลิศมาก อ่า ใครต้องการผิวที่มีความกระจ่างใสแล้วก็กระชับนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะกับ ด็อกเตอร์ Dennis Gross นะคะ วิตามินซี แลคติกนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย